เสียงที่ได้ยินตัวนี้เป็นท่อซาร์นะครับใส่ในเครื่องพันสองฮะ เวลาที่เราเซ็ตทรงรถให้หล่อนะครับมันจะทำให้คนขี่ขี่แล้วหล่อขึ้นด้วยนะเพราะว่าท่านั่งมันจะเท่ขึ้น ด้วยแฮนด์ที่กว้างขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ย การนั่งเนี่ยหลังตรงสบายครับ แฮนด์ตัวนี้กว้างกว่าของเดิมนิดหน่อย คันนี้พิเศษหน่อยหนึ่งใส่เป็นไฟเลี้ยวปลายแฮนด์ ของ Moto Gadget นะครับไฟเลี้ยวหลังตรงนี้ เล็กๆแบบนี้สว่างมากๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะขี่ test ให้ดูหนึ่งรอบนะ เนี่ยอันนี้ให้ดูทรงรถก่อนนะครับ ประมาณนี้ฮะ พอเปลี่ยนท่อแล้วเสียงมันเล้าใจขึ้นนะครับแล้วก็บิดติดมือมากขึ้นเลยฮะ เดี๋ยวจะลองให้คนสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดขี่ดูด้วยนะครับ ผมอยากจะให้ดูทรงนะฮะคนขี่ที่สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับ ขี่ได้หรือเปล่านะฮะดูทรงขาก่อนประมาณนี้ นี่ฮะ เบาะเนี่ยยังมีพื้นที่ให้ซ้อนอยู่นะครับ แบบนี้ สตาร์ทเครื่องได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าทรงขี่ท่าขี่จะเป็นยังไงบางคนอาจจะกังวลเรื่องความสูงจะขี่เท่หรือเปล่า หล่อหรือเปล่านะครับ ถ้านั่งการขี่แฮนด์กว้างกว่าเดิมนิดนึงขี่สบายขึ้นครับ จะประมาณนี้นะครับ สบายมากครับ